สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับวังคำ แฟมิลี่ครับเย็นนี้หลังจากกลับมาทำงานนะครับ เราก็พากันมาดูแลสวนของเรานะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายความคืบหน้านะครับทำสวนนานแล้วครับ มาดูครับสวนของเราเป็นไงบ้างนะครับผม ครับตอนนี้คุณอ้อก็กำลังรดน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้สวนมะเขือนะครับ สวนมะเขือสวนนี้เป็นสวนที่เราปลูกใหม่นะครับพวกมะเขือพวกมะละกอนะครับ ไปดูมะเขือของผมครับ ตอนนี้ก็ออกลูกแล้วเด้อพี่น้องออกลูกแล้วครับ นี่มะเขือหน่อยหน่อยๆครับ ผมกำลังออกลูก อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขืออีกชนิดหนึ่งนะครับ ยังบ่ออกลูกตัวนี้ครับผม อันนี้พริกครับพริกเขียว โอ้กินกับก้อยได้การครับนี่เราปลูกนะครับตะไคร้ยึดหน้าดินด้วยนะครับเพราะเราถมดินใหม่นะครับผมนี่มะเขือเรากำลังออกลูกนะครับเดี๋ยวเดินไปดูอีกโอ้อันนี้พริกหยวกเขามันคือเป็นหน่วยสิมันคือบอยหน่วยใหญ่ไปไหนโอ้มีผสมผสานนะครับพริกต้นเดียวกันนะครับ เป็นทั้งพริกแบบลูกยาวๆอย่างนี้ก็เป็นนะครับแล้วเป็นพริกหยวกที่ห้อยลงมาแบบนี้มันต้นเดียวกันนะครับนี่ มันผสมผสานนะครับ นี่ อีกลูกหนึ่งมันชี้ขึ้นมาบนฟ้านะครับ สีม่วงๆเนี่ยต้นส่วนมากแล้วมันจะห้อยลงข้างล่างนะครับสังสีเขียวโอ้แปลกดีนะครับพริกเราเดี๋ยวเอาไปผัดนะครับ โอ้มะเขือยาวครับ ลูกนี้ใหญ่ ใหญ่มากเลย นี่ประสบความสำเร็จแล้วครับผมโอ้ยเอาไปปิ้งป่นเนาะป่นใส่ปลาดุกได้ครับ เดี๋ยวต้องซื้อปลาดุกมาแล้ว อันนี้พริกชี้ฟ้าโอ้กินกับก้อยได้การขนาดนี้นี่ครับลูกงามๆเลย ส่วนมะละกอมันยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอข้างหลังใหญ่ละนี่ครับมะเขือยาวของเราอีกลูกหนึ่งนี่ ยาวจริงๆนะครับ ยาวใหญ่ด้วย นี่ กินได้แล้วครับนี่ แล้วกำลังแตกดอกอีกได้ผลได้ผลได้ผล นี่ครับต้นนี้ก็มีต้นนี้ก็มีผลแล้วนี่ นี่ครับกำลังโตพอดีเลยแจ๋ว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 ผมใส่ขี้วัวนะครับ ปุ๋ยขี้วัวเข้าไป นี่นะครับสวนของผมนะครับ ก็ ปลูกไอ้ตะไคร้ คลุมหน้าดินไว้นะครับเพื่อนๆอู้นะครับ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับ ปลูกไว้หลายต้นอยู่สวน จะมีกลุ่มผักด้วย ผักที่เป็นผัก ใส่ปนใส่หยังครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับนี่ครับ ขึ้นช่ายของเรางามแล้วนะครับกำลังงามพอดีเลย มันต้องต้มจืดแล้วครับนี่ขึ้นช่าย ผักอันนี้ผักบุ้งของเรานะครับอยู่ในกระถางเล็กๆนอกจากนี้เราก็ยังมีต้นหอม นะครับมีสะระแหน่นะครับ ใส่ก้อยคักปานยังมือแรงนี่แหละ จะย่างเนื้อก้อย สวนของเรามีครบนะครับนี่ชะอม ชะอมกำลังใหญ่ดอกแคนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เต็มต้นเลยครับดอกแคผม นี่ครับดอกแคงามๆ เอาเป็นหนึ่งในการขนาดเลย ดอกงามๆเลยดอกแค โอ้เดี๋ยวต้องเก็บแล้ว ต้องหาปลามาหนึ่งใส่ครับ นี่ผักชีไปเรื่อยนะครับพวกหอมเปรย์ก็ออกดอกแล้วครับผม ออกดอกแล้ว แต่ก็ใช้ได้ครับผม นี่มะละกอผมเรียกว่าบักฮุงผมครับกำลังดกเลยนี่ ลูกนั้นใหญ่แล้วนะครับแต่ก็ยังอ่อนเนาะอีก 3-4 ลูกนี่กำลังออกมาอู้เต็มต้นเลยบัดนี้ ขนาด น่าจะเป็นพันธุ์แขกดำดูลูกแล้วตัวนี้ หรือพันธุ์ดำเนินมั้ง นะครับเพราะว่า ไปขอต้นมันมาน้ำเพิ่นพี่น้องมาปลูกครับ แต่โดนนะปลูกเป็นปีแล้ว ได้ผลแล้วครับบัดนี้ ผลแล้ว โอ้นี่ซุ่มนี่กำลังออกเลยครับ แจ๋ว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  ดูปลูกก็มีกินตัวครับผม มะพร้าวน้ำหอมก็กำลังงามกำลังงาม สงสัยสิเป็นโรคครับเพราะว่า ยอดนะครับเป็นเหมือนมีรอยไหม้ตลอดมันมีเพลี้ย เวลามันแทงขึ้นมาหรือว่ามันเกี่ยวกับอันนี้บ่ครับ ต้องเอามีดมาปาดใยอันนี้บ่ ก็จะได้แทงใบขึ้นมาได้ง่าย นะครับผม จะแคะออก แทงบ่ง่ายแล้วน้ำเขาหล่นเน่าเนาะ อันนี้สตรอเบอรี่นะครับ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวอย่างนี้เลย สิเป็นหมากให้บอบูนะครับสตรอเบอรี่ผมสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ผักแพรวผักแพรว ใส่สัวไก่นะครับ ขนาดได้นี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับมะละกอผม ว้าว ได้การพี่น้องมะฮุง สนุกตำต่อไปนี่สนุกตำเลย นี่ กำลังเป็นหมากต้นละ 4-5 หน่วย6 หน่วยนี่ก็โอ้ยสุดยอดแล้วครับ ใหญ่ขึ้นมากกันแน่นปึ๊ก ได้กินพร้อม ส่วนนั้นหมักเฟืองครับหมักเฟือง มะเฟืองกำลังแทงยอดแทงยอด ครับผมมะละกอต้นนี้ยังบ่เป็นครับกำลังออกดอกคือกันครับนี่ ส่วนตะไคร้นี่เยอะอยู่ครับตะไคร้ผม เยอะนะครับ นี่ต้นนี้มะละกอ คือว่าจะคอยจับต้นนี้เอ้ามีหน่วยหนึ่งใหญ่แล้ว อีกสองสามหน่วยนี่อยากล่วงครับ แต่มีหน่วยเขียวแล้วน่าจะโอเคอยู่สั่งมันนะครับเอาส่วนที่ได้ มันมีหลายต้นอยู่ครับ นี่มะละกอผมก็เยอะอยู่ครับผม ปลูกไปเรื่อยๆอันนั้นเป็นอะโวคาโดนะครับพี่น้อง ปลูกไว้ปีกว่าแล้วนะบ่ขึ้นไปได้ แต่ก็ยังดีปีนี้รู้สึกว่าขึ้นอยู่จักหน่อย นะครับอันนี้ก็มะละกอแต่อะโวคาโดพันธุ์นี้เนี่ย น่าประทับใจครับพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์หน่วยเขียวๆเข้มๆนะ ป้อมๆนะครับ ขึ้นดีขนาดครับแท่งยอดดี มีโอกาสได้กินครับต้นนี้ อะโวคาโด ส่วนนั้นนะครับ ลิ้นจี่นครพนมหนึ่ง ผมดูแล้วน่าจะเป็นต้นพันธุ์ที่มันกิ่งมันแก่เกินไปมันบ่ค่อย แตกยอดนะเดี๋ยวมาแอบดูมะละกอต้นนี้ก่อน โอ้ต้นนี้ก็โอเคอยู่ครับ ได้ผลได้ผลครับ หน่วยใหญ่หนึ่งมาหน่วยหนึ่งละหน่วยที่สองกำลังเสริมขึ้นมา ก็โอเค นี่อะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับพันธุ์เดียวกัน กำลังแตกยอดขึ้นเพื่อน ไก่กอกน้ำจักหน่อยนะ น้ำมาบ่บู๊บน โอ้ยมาอยู่ครับน้ำมาอยู่ โอกาสครับ ลดลงไปมันก็หอดต้นอะโวคาโดเลย นะครับแล้วก็นี่ก็ลิ้นจี่นครพนมหนึ่งนะครับเหมือนกันส่วนตัวไกลๆนั่นเป็นเงาะโรงเรียนนะครับผม นี่มะนาวครับสารพัดต้นไม้เลยผม ไอ้ที่ผมชอบและประทับใจมากก็คือกล้วยนี่แหละครับ กล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกมาปีหนึ่งเพิ่งจะ มางามปีนี้ครับผมที่มาเอาดินมาใส่มันละงาม พี่น้องเอ้ยแต่เก่าเลยแองแต่งอยู่บ่ขึ้นไหม ได้การแล้วครับวัน มีโอกาสได้กินกล้วยน้ำว้าแล้ว แตกหนอเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง 2-3 ต้น ครับผมแจ๋วเลย มังคุดผมสิหลอดบ่บู้มังคุด นี่ครับมังคุด นะครับผม อันนั้นมะม่วงนะครับ3ฤดูโดนคนหักไป ก็เลยแตกใหม่ครับผม